เกษตรอินดี้สวัสดีจ้าจ้ามื้อนี้กาสิพามาเอ่อ ชม ทาสีทาไม้เด้อจ้าพี่น้องเพื่อว่าผู้ใดสนใจสิ ทาเฟอร์นิเจอร์โดยเจ้าของเองเด้อจ้านี่จ้า อ่ามาเบิง อันนี้ก็คือเฮาสั่งเฮ็ดแค่ไม้มาเด้อจ้าเพราะว่าเฮามีไม้ของเจ้าของพี่น้อง แค่ตัวนี้ให้สั่งสั่งประกอบอันโครงสร้างเป็นของช่าง ปกติเพิ่นสิปูด้วยไม้ไผ่เด้อจ้าแต่ว่าเฮา มี ไม้เป็นไม้ประดู่ที่เลื่อยไว้ก็เลยว่าอยากได้แป้นที่มันแข็งแรงแน่เอาเป็น ปูเป็นแป้นประดู่จ้ะเพิ่นก็เลยเอาค่าสร้างน้ำเจ็ดร้อยไม้ปูทั้งเทิงนี่เป็นของเฮาเด้อจ้ะ บัดนี้พอได้มาแล้ว อ่าสิพาชมจ้ะนี่พี่น้อง ไม้ที่เฮายังบ่ได้ทาสีแม่จ้ะนี่เด้อจ้ะสิเป็นสองฝั่ง อันนี้คือทาแล้วเด้อจ้ะ สีที่ใส่ก็คือตอนแรกสาวอินดี้ใส่เป็นเนี่ยค่ะ สีเบเยอร์จ้ะสีเบเยอร์อ่า สีรหัส หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งก็คือไม้สักทองจ้ะบัดนี้สีไม้สักทองนี่ทานี่ถ้าเป็นเปิดฝาแล้วใส่ได้เลย แต่ว่าเขาสีออกเหนียวเหนียวแน่จ้ะ มันสีย้ำเฮาทาแป้งมันสิบ่ลื่นปานใดจ้ะ นี่เด้อจ้ะอันนี้คือเฮาทาเมื่อวานจ้ะนี่เป็นสีนี่เด้อจ้ะ งามแล้วก็อ่อนๆ สีเหลืองอ่อนๆเฮ็ดให้ อ่าเป็นสีทาโชว์ลายไม้ โชว์ลายไม้จ้ะ โชว์ลายไม้จ้ะ <laughs> เป็นสีทาโชว์ลายไม้แล้วก็เคลือบนิดหน่อยเคลือบสแลกย้ำแบบว่าเฮานั่งกินข้าวกินหยังแล้วมีน้ำหยดจังซี่พี่น้องเฮาก็เช็ดออก ไม้ก็ช่วยรักษาผิวไม้จ้ะ ในเรื่องมอดแล้วก็เรื่องการผุเรื่องสีสันของเขานะจ๊ะให้คงทน ด้านนี้พอทั้งพี่แล้วจ้ะ อ่าเฮาก็ใส่เป็นสีกระป๋องเดียวกัน แต่ว่าเฮามีการผสม เป็นสีเหลืองแกมแดงลงไปจ้ะเนี่ยจ้ะเป็นยี่ห้อนี้เด้อจ้ะถ้าใครสนใจสีทาจ้ะ เฮาใส่สองยี่ห้อนี้ผสมกันเนื่องจากว่าตัวนี้เขาสิเป็นชะแลก ชะแลกเงาชะแลกแบบบางๆพี่น้องบ่บ่เข้ม ตัวนี้ทาแล้วสีเหลืองสวยสด แต่ว่าย้ำถึกฝนถึกหยังมันลบได้ แต่ว่าตัวนี้นี่อ่าถึกน้ำถึกหยังเขาสิกันน้ำได้น้ำเขาก็เลยใส่ผสมกันเพื่อให้สี สดใสขึ้นจ้ะพี่น้องก็สิเป็นคือเห็นนี่เด้อจ้ะ สีสดใสขึ้น แต่ว่าเขา เดี๋ยวเขาต้องเคลือบตัวเนี้ย ทาวนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้กันน้ำได้ได้ด้วยนะจ๊ะ อ่าตัวนี้เขาสิบกันน้ำแต่ว่าย้อมเป็นสีย้อมไม้จ้ะ รักษาพวกปวกพวกมอดอย่างสิจ้ะบ่ให้มากวนไม้เด้อจ้ะ ก็นี่จ้ะเขาก็เทลงไปนี่จ้ะพี่น้องผสมกันนะสิจ้ะผู้ใด สนใจที่ทาสีด้วยตัวเองเด้อจ้ะ นี่สาวอินดีลองเบิ่งว่าเออสีมันก็งามเด้อจ้ะสองเบอร์เนี่ย แวบ สีอื่นนี่คือเฮาลองใส่แล้วพี่น้อง มันมันบ่งามจ้ะสสีนี่คือมันเห็นลายไม้น้ำแล้วก็เคลือบ ผิวให้เงาแล้วก็ นี่จ้ะ สว่าเฮาถ้าเฮาให้เพิ่นทาสีน้ำอหย่างมัน ก็ราคาบางบางหม่องนะจ๊ะเฟอร์นิเจอร์ราคาอาจสิสูง บางที่ราคาเคลือบสีนี่เป็นพันพันหาเพิ่นนะจ๊ะแต่อันนี้เฮาซื้อมาสองร้อยห้าสิบเฮาก็ทาได้สองแค่ ผสมสี อ่าเหลืองแกมแดงวังหันเบอร์หนึ่งจ้ะพี่น้อง สีเบอร์หนึ่ง อ่ามันซื้อว่าอย่างกันเนี่ยจ้ะแบรนด์ชแลกทาไม้เบอร์หนึ่งเด้อจ้ะไลออนเนี่ยจ้ะ อ่าตัวนี้นี่ห้าสิบบาทจ้ะเอามาผสมกันเฮากะ ทาได้ ช่วยให้อันยามลงแป้งอ่ะมันง่ายขึ้นมันบ่ฝืดบ่เหนียวเลยจ้ะ พอเขาแห้งแล้วเฮาจังวน วนทาตัวนี้เพียวๆอีกรอบหน้า เฉพาะหน้าไม้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะกันน้ำอันนี้เขาผสมกันไปเขากระทาสีไปก่อนจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ สีสวยสด ดีก็บ่ทาหลายเลยนะจ๊ะรักษาผิวใหม่ ก็อีกอันนึงก็คือทั้งพี่เด้อจ้ะนี่จ้ะ อันนี้คือทาแล้วหนึ่งวันแล้วก็เฮาหามออกไปตากแดดแล้วก็เอามานั่งกินข้าวกินหยังได้พี่น้องจ้ะนี่เด้อจ้ะ อีกตัวหนึ่งสิเป็น สีเป็นไม้ตัวเดียวกันแต่ว่าอ่าเขาเอิ้นว่าสีประดูพี่น้อง ตำอีทากมานี่ดำปิดปีเลยนะ เป็นลายโอกอ่าเขาเอิ้นว่าจังไดนะสีมันเป็นสีดำแต่ว่ามันก็เห็นลายไม้แต่มันเฮ็ดให้ไม้เขาเป็นสีดำ แนมอ่ะสำหรับคนมักออกโทน โทนรอบนี่จ้ะสำหรับคนมักออกโทนรอบคือโต๊ะนี่เขาใส่สำหรับ เอ่อเครื่องครัวมันสีเลอะง่ายเขาก็เลยทาออกเป็นสีรอบจังสีเด้อจ้ะนี่จ้ะ อ่าอันนี้สั้นนี่ก็จ้างเพิ่นเฮ็ดเด้อจ้ะสองสั้น สั้นนี่ หกร้อยบาทจ้ะพี่น้องเป็นอันไม้เจ้าของเองแล้วก็ อ่าขาอย่างสีเป็นขาของเพิ่นแต่ว่าเฉพาะโตโตแป้นพื้นกับข้างหน้าเนี่ยสองสั้นเนี่ยเป็นไม้ประดูเลยจ้ะ อันเป็นเศษไม้ที่เหลือจากแคร่ของเฮา กับเมื่อนี้กับพาชมเอ่อ การทาสี สีย้อมไม้นะจ๊ะสำหรับเพื่อสิเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ มักเฮ็ด ด้วยเจ้าของเองเด้อจ้ะ หรือว่าคนที่ต้องการประหยัดเนี่ยจ้ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนใครสนใจก็ กดติดตาม ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า